พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี ยายไก่บนเพิ่นไว้ว่า ถ้ายายไก่ถือเลข63ยายไก่ก็สิไม่แก้บนเอาหมอลำมาลงพี่น้อง ยายไก่ก็เฮ็ดตามที่ยายไก่บนไว้เนาะ63เป็นเหตุสังเกตได้บนมีหมอลำพี่น้องเอ้ย พุ่น มีหมอลำมาให้เบิ่งพร้อม ยายไก่ก็จ้างหมอลำมา มื้อนี้วันที่27มื้อวันที่29ไปอีกปูถาด ถาดปนทองพี่น้องเอาติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ยายไก่ก็มาแก้บนปู่ธาตุเด้อหมอลำสามคณะเลยพี่น้องเอ้ยประชันกันมื้อนี้ จักหยังสิเป็นหยังละปู่นี่ม่วนคักมื้อนี้หมอลำสามคณะเลยพี่น้อง คณะหนึ่งกำลังเริ่มแล้วอีกสองคณะพอได้เริ่ม
ก็เลยบอกว่าคันแม่น63มันปู่เอ้ยให้มีแนว สะกิดเด้อจังได๋ น้ำแดงนั่นน่ะไอ้หลอดดูดพุ่งขึ้นมาจนสิหลุด เนี่ย
ค่ะ ไปขอเยอะ
โอ้ยก็นอน
ไปขอ
นอนเอาเลยแล้วบัดนี้
จ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็จะมีตัวเลขแนวทางนะคะ จากแม่ไก่เนาะค่ะและเป็นแม่ไก่สวีเดนนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเพิ่นได้โชคนะคะ63 600,000 บาทว่าซั่นค่ะ FC กับแม่ไก่เนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่ายังบ่ทันสะดวกนะคะที่จะ ออกเนาะค่ะออกทางช่องแอดก็เลยว่าขออนุญาตเอาเสียงมา ลงให้ FC เพิ่นได้ยินได้ฟังนำกันเนาะค่ะเพื่อจะมีโชคนำกันเพิ่นก็เลยอนุญาตนะคะ อนุญาตให้เอาเสียงแต่ว่าเพิ่นก็บอกมาว่าเพิ่นบ่แม่นคนบอกเลขเด้อแต่ว่าอันนี้เป็นความมักของเพิ่นนะคะเป็นความมักของเพิ่นแล้วเพิ่นก็คล้ายๆว่าไปบนนะคะ ไปบนไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นนับถือนะคะ มาอีกเทื่อนึงเพิ่นว่าเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของแม่กายนะคะ FC ก็มาไปฟังเสียงของแม่กายนำกันนะคะ ว่าเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดนะคะ เป็นแนวทางเพื่อ FC มักชอบนำเนาะค่ะในงวดวันที่1เมษายน 2568 ที่จะถึงนี้นะคะ บนสองมองและติดจ้าเห็นในเฟซ
มื้อนั้นไป บนสองหม่อง มื้อวานนี่ไปบนไปแก้บนก็ไปทุ่มบ้านอื่นเขาเจ้ามาแก้บนนะมาเล่นละหมอลำหลายคณะ
มันเลยโดนติจ้า
มันบ่มันหลายคณะมันเป็นมูลอุ้ยปุ้ยตอนนี้ก็เลยต่อเวลาให้เพิ่นว่าโอ้ยปู่คือสิบ่รู้เรื่องก็เลย ขอเวลาต่อให้เพิ่นชั่วโมงหนึ่งมันฟังบ่รู้เรื่องเลยล่ะ
มันละมันเล่นพร้อมกันหมดเลยนะสามคณะ
พร้อมกันเลย
ปาด
เนี่ยสามคณะนั่น
ค่ะ อยู่ไสจ้ะ
มุนอุ้ยปุ้ย อยู่ปู่ธาตุเนี่ย
ผู้ท่าทางเส้นนั้นอุดรสกลนะบ่
แมนแมนแมนธาตุคนทองน่ะไปบนเพิ่น63ตัวเดียวนั่น
จ้ะ มาเอามาแต่ใส่เลข63
เลขมัก มันมักจะต่องวดแล้วไง
อืม
เนี่ย วันนี้ได้ถามเขาเจ้าว่าโอ้ยหมู่เจ้าบ่มักนำข่อยสิเลข63บ่บ่ว่าซั่นเอาข่อยคือมักแท้ก็เลยวาจั่งซี้
คิดมักเลยตีจ้าได้ยินเลข63
อืมบ่ มักแต่ต่องวดแล้วงวดที่แล้วก็ซื้อมันบ่ออกงวดพุ่นแม่เก้าอิหยังก็94น่ะ
โอ้ตามคล้ายๆว่าตาม
ตาม
จ้า
บัดนี้มาตามก็เลยไม่ใช่ไก่บัดที่นี่
โอ้กายกับกายตามกัน
เออ
<laughs>
บัดที่นี่ก็เลยเอาไปเสี่ยงเอาเลขเล่า36ไปเสี่ยงมันบ่เข้า จ้ะ มีอยู่นู่นบ้านแม่น่ะ
อืม
บัดที่นี่ก็เลยมันบ่เข้ามันบ่ไปใส่มาใส่ก็เลยว่าโอ้ยมันบ่แม่นหรอกมันสิแม่นเลขกูนี่หรอว่าก็เลยเอา63ไปเสี่ยงบัดนี้
จ้า
63ไปเสี่ยงก็เลยฝันว่าได้กินก็เลยนวลเลยบัดนี้
จ้าก็เลยมักบ่กลับเลยบ่จ้าแม่
บัดนี้ก็เลยเอาไป กลับอยู่ให้บ่หลายคันออกตัวกลับบ่ได้หลาย
อ๋อ
บัดที่นี่ก็เลยเอาไปบนปู่ให้เพิ่นสุกใส่ ก็เลยบอกว่าคันแม่น63มันปู่เอ้ยให้มีแนว สะกิดเด้อจึงได้ น้ำแดงนั่นน่ะไอ้หลอดดูดพุ่งขึ้นมาจนสิหลุด เนี่ย
จ้า ไปขอเยอะ
โอ้ยก็นวล
ไปขอ
เอาเลยแล้วบัดนี้
จ้า
เนี่ย นวลเอาเลยแล้วบัดนี้ก็ไปบนปู่ธาตุน้ำบนตัวเดียวเลย63
บ่แม่ไปบนสองหม่อง
สองหม่องไปแก้สองหม่องเลยหมอลำ
จ้าบ่รู้คันซั่นได้ไปนำแล้ว
ไม่กล้ากลับมาเด้
โอ้ โอกะ
แต่ว่าปู่ธาตุหมู่บ้านแกบ่ไป
โอ้คันหมอลำนี่มันถ่ายทำบ่ได้ตะจ้า
บ่
มันเป็นเพลง
เออแม่นอยู่
มันสิถ่ายทำบ่ได้ เมื่อวานนี่ไปบนได้ตัวใดจ้า
มื้อวานนี่ไปบน
ได้บนบ่เมื่อวาน
เอาว่า มื้อวานนี่จุดธูปมื้อวานนี่ได้258
เมื่อวานจุดธูปได้258ได้บนเพิ่นจะบอกคือขอจุดธูปซื่อๆ
จุดธูปแล้วก็เอาลอตเตอรี่ไปบนเพิ่น
โอ้ลอตเตอรี่ตัวใดจ้าได้ตัวใดเมื่อวานนี้
เอาลอตเตอรี่ไปบนเพิ่นนั่น716กับ750เลขท้ายมันได้อนี่เด้อ แต่ว่าบนเพิ่น6ตัวเพิ่นเลยมันถือลอตเตอรี่รางวัลที่1บนเพิ่นไว้ เนี่ย
บาดนี้งวดนี้คันถูกอัน รางวัลที่หนึ่งได้จะเอาอิหยังไปแก้บนบัดนี้จ้าได้บนเพิ่นอยู่บ่
บน เพราะว่าคันถือลอตเตอรี่รางวัลที่1กับหมอลำคณะใหญ่แล้วก็ซื้อม้าเร็วให้เพิ่นเพราะว่าเบิ่งอยู่นั่นเพิ่นบ่มีม้าตัวใหญ่เพิ่นมีแต่ช้างตัวใหญ่
โอ้ที
ก็เลยบ่น
คนไปแก้บนอยู่หั่นแม่นบ่ค่ะ
แม่น ก็เลยบนเพิ่นมาคันแม่นได้อีหลีสิซื้อม้าเร็วตัวใหญ่ๆให้เพราะว่าอยู่นั่นบ่มีมีแต่ม้าตัวน้อยๆ นี่
อืมมีแต่
หนึ่ง
ม้าซุมโตน้อยๆซุมอันที่เป็นม้ารูปปั้นน่ะแม่นบ่จ้า
แม่นแม่นแม่น บัดที่นี่ก็เลยบอกว่าจะเอาหมอลำคณะใหญ่เลยคันได้นะคันถือ6ตัวได้เนี่ย
จ้า
ต้อง6ตัว มันบ่6ตัวก็บ่ได้แล้ว
สามตัวท้ายตัวใดก็จ้าลอตเตอรี่ที่ไปหยิบไป
714ไปพลาดไปได้
เนี่ย
716
716โอ้งวดนี้มัก716บ่16บ่
มัก16 16
ตัวมัก16แต่ว่าจุดธูปเมื่อวานนี้หลังจากที่แก้บนหมอลำได้ตัวใดก็จ้า
<coughs> อันนี้บ่แม่นอัน คือเอาธูปไปธูปไปจุด
จ้านั่นล่ะตัวอยู่
เลข 2
เลขธูป
258
258แต่ว่าเลขตัวแม่กายมัก16
มัก16 16กับ87สองตัว
อันนี้ฝันบอก16กับ87นะจ้า
บ่อัน87นั่นบ่แม่นหยังมื้อนั้นไปเฮ็ดความสะอาดปู่ก่อนสิแก้บนเพิ่นน่ะ
อันนี้ปูอยู่อันนี้ปูอยู่
ถ้าก็ได้ความ อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
อันนี้ปูอยู่บ้านแม่กายหมองที่แก้บนก่อนแม่นบ่ค่ะ
แม่นไปเฮ็ดความสะอาดบัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วไปเห็นแปดผู้ดำเธอเลืออยู่
ป้า
บัดที่นี่ก็เลยผู้หลานกับพ่อมันก็เลยว่าเออพุ่นแปดมาสั่นว่าแปดมาแล้วสั่นกำลังเอามือไปซ้าวซ้าวจ้ะจึงได้งูเห่าน้อยจึงได้เลื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปใต้เลขแปด ก็เลยมัก8778นี่ล่ะแต่ว่ามัก87หลายกว่า
จ้า มัก87แต่ว่าตัวตรงเนาะซึ่งตัวกันนั่นก็เอาไว้อยู่ซึ่งตัวกลับแม่นบ่
มัก แม่น เดี๋ยวนี้แหละที่มักนั่นที่แหละที่มัก16กับ87
ตัวที่แม่มักงวดนี้เนาะ
แม่นแม่นแต่ว่าก็สิซื้ออยู่ไอ้เลขที่ว่าจุดธูปนั่น
เลขธูปอันขออยู่ปู่ธาตุ
แม่น
เลขงามนี่258
งามนี่มันบ่ได้ออกโดนเลยเด้มันเลขสัญจรบ่ก่อนนี่
จ้า บ่จ้าบ่สัญจร
บ่ เพราะว่าเลขมันออกวันอังคารมันสิมีแปดแหม
โอ้กันเลขวันอังคารสิมี8บ่
แม่น ส่วนมากมันสิมีแปดมีแปดมีเจ็ดมีเก้า นี่ละเลขวันอังคาร มันสิเป็นจังซี่คำว่าว่า
จ้า
แค่ว่าเมื่อคืนนี่ เอา16เสียงฝันว่าไปได้เก็บเห็ดหลายหลายไปกับลูก
ป้าประมาณมันเข้าแล้วบ่
จังว่า
ไปเก็บเห็ดติจ้า เอา
เก็บเห็ดเห็ด
16ไปเสี่ยง
เอา16ไปเสี่ยงเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดเก็บคักเก็บแหน่เก็บกับลูก ที่แรกมีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆบัดนี้ลูกว่าโอ้ยแม่มันคือเฒ่าแท้มันบ่เฒ่าดอกเก็บเอาโลด มึงอยากกินแกงบ่แม่นตินั่นแหละไปได้ตำบักหุ่งล่ะ ในความฝันน่ะ
จ้า จ้า
บัดที่นี่ เก็บ ก็เลยว่าก็เลยไปพ้อหมู่เลยเอาบ่แล้วแค่มึงมาหยังมาเก็บเห็ดว่าซั่นโอ้ยอ่อนมาทางนี้วะ ไปทางนี้ไปทางนี้แม่เลยพาไปอีกทางนึงพาดเป็นนานเป็นนานพากูโกยเอาว่าซั่นเห็ดนั่นในความฝันนี่นี่
จ้า
นี่ล่ะบ่ตัวดอก
อันนี้ตามความฝันแต่ว่า
แค่
แม่กายบ่ได้เป็นคนบอกเลขบ่ได้เป็นคนให้เลขแต่ว่า
บ่
เป็นคนลงทุนเอง
เป็นคนลงทุนเอง
<laughs>
จะว่าข่อยบอกเลขเขาเจ้าสิด่าข่อย
ก็บ่ได้ว่าบอกแต่ว่าอันนี้บันทึกเสียงไว้อยู่ดิเนี่ย
ไว้
ขอออกเสียงนะออกแต่เสียงก็ได้กันว่าพร้อม
เนี่ย บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาสิว่าข่อยตัว
ครับ เว้าสู่กันฟังเพื่อได้โชคนำกันจ้า
คันบ่ถือมาสิด่าข่อยไง
อ๋อบ่เว้าสู่ฟังหามด่าว่าจั่งซี้ ใครบ่มักก็บ่ต้องมาเอานำ
เออ
เฉพาะผู้มักเราก็ห้ามด่านะจ้ะ
อันนี้เพราะว่ามักจังซี่ล่ะมักตัวนี้
จ้ะ
แม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้
ป้า ถูกตั้งอันเท่าใดก็งวดที่ผ่านมา63ได้เท่าใดก็จ้ะ
63ได้6แสน
ป๊าด
มันเข้าตรงตัวคันเขาบ่คืนก็สิได้หลายกว่านั้นเขาคืน
อืม
เขาก็คือ
แต่ว่างวดนี้แม่กายนี่บ่มีเลขหลายโตเนาะ
ว่า นั่นล่ะมักแต่ว่าคันสิถามเรื่องลอตเตอรี่ข่อยอย่าถามข่อยซื้อหลายคักมากข่อยหมดซื้อลอตเตอรี่หมด ข่อยซื้อลอตเตอรี่ไปบ่แม่นเกือบ 20,000 หมดอยู่วัน
ป้าแต่อยู่งานน่ะอยู่อัน
แต่อยู่งานนั่นแหละเจ็บเอาเจ็บเอามัก87 87 87อยากให้มันมาให้87นั่น
จ้า
16อยากให้มันอยู่บน
อ๋อแต่ว่าก็ คันแม่นนั่นออก87ล่างนี่สิได้หลายเพราะว่าลอตเตอรี่นี่ก็ดึงไว้หลายแม่นบ่จ้ะ
ดึงเวลาอยู่87ดึง87บ่78นั่นได้จักโตบ่ได้2ใบซะได้บ่
ตัวกลับมันแต่ว่าตัวแม่กายมากก็คือ87ตัวตรงๆเนาะ
โตกับ 87
ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของแม่กายสวีเดนนะคะกะยังย้ำคือเก่าเนาะค่ะแม่กายสวีเดนบ่แม่นแม่กายผีผัวมาบอกเด้อจ้า FC คนละแม่กายนะคะแต่ว่าซื้อคือกันซื้อตรงกันซื่อๆนะคะ FC กะพิจารณาเบิ่งเพื่อมักเพื่อชอบตัวเลขนำแม่กายสวีเดนนะคะบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะแอดก็ยังย้ำเสมอว่าแอดเป็นสื่อกลางนะคะในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นขอให้ FC ทุกท่านนะคะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและก็ขอให้เฮงๆปังๆในงวดวันที่1เมษายน2568ที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ